ถ้าติดโควิดจะส่งผลกับความสูงหรือเปล่าคำถามนี้เริ่มมีน้องๆหลายคนนะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็สอบถามพี่โหน่งมาเรื่องของโควิดกับความสูงเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยงานศึกษางานทดลองค้นคว้านะในกับวัยที่กำลังเจริญเติบโตว่าติดแล้วเนี่ยจะส่งผลกับความสูงยังไงจะทำให้ความสูงชะลอตัวหรือเปล่ายังไม่มีพี่โหน่งยังไม่เจองานวิจัยที่ว่านะคะก็คงจะต้องบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่ก็ไม่อยากให้น้องฟังพี่โหน่งแค่นี้แล้วก็วางใจไปเลยว่าโอเคนะไม่เป็นไรติดโควิดก็ไม่ส่งผลกับความสูงเพราะ มันมีงานวิจัยหนึ่งที่พยายามหาความเชื่อมโยงว่าติดโควิดแล้วเนี่ยจะส่งผลกับสุขภาพกระดูกหรือเปล่า คือน้องๆที่อยู่ในช่วงของวัยเจริญเติบโตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีกระดูกที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่ากระดูกที่แข็งแรงก็จะช่วยให้น้องเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตในของกระดูกในแนวยาวเนี่ยได้ดีได้เต็มที่ตามศักยภาพของร่างกาย งานวิจัยนี้จะทำโดยคณะแพทยศาสตร์นะแผนกศัลยกรรมกระดูกของมหาวิทยาลัยอินเดียนาสหรัฐอเมริกา ซึ่งเมื่อปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามที่จะหาความเชื่อมโยงระหว่างการติดโควิดกับสุขภาพกระดูกของกลุ่มคนที่สูงวัยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนสูงวัยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแบบเรียกว่าเป็นผลลัพธ์เนี่ยสมมติถ้าติดลบมันอาจจะติดลบเยอะในกลุ่มวัยรุ่นอาจจะติดลบไม่เท่าไหร่หรือไม่ติดเลยมันก็เป็นไปได้นะคะแต่การที่เราฟังงานวิจัยนี้ไว้นะแล้วก็ดูความเชื่อมโยงนี้ไว้มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าดูแลป้องกันหรือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของกระดูกเรานั่นเองค่ะนะตอนที่เขาทำการศึกษาเนี่ยก็คือเลือกสัตว์ทดลองก็คือหนูตัวเล็กๆเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าวงจรชีวิตของหนูเนี่ยจะสั้นกว่าดังนั้นเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในระยะเวลา รวดเร็วผลลัพธ์2เรื่องของงานวิจัยนี้นะคะเรื่องที่1ก็คือหลังจากที่เจ้าหนูทดลองนั้นเนี่ยติดโควิดไปภายใน2อาทิตย์นะปรากฏว่ามวลกระดูกเนี่ยลดลงไปมากถึง 25% นะคะมวลกระดูกก็คือเป็นการบอกถึงความแข็งแรงของกระดูกนะภายใน2อาทิตย์เนี่ยหนูทดลองมี มวลกระดูกที่ลดลงถึงมากถึง 25% อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะตั้งแต่เด็กยันแก่เลยนะโดยเฉพาะยิ่งคนที่อายุมากขึ้นอย่างพี่โหน่ง50ขึ้นไปอย่างเงี้ยความแข็งแรงของมวลกระดูกก็จะลดลงลดลงอยู่แล้วนะแต่ละปีก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกเลยว่าการอัตราลดลงของมวลกระดูกในคนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบพรวดพราดรวดเร็วไงนะคะเว้นแต่ว่าเราเป็นโรคบางอย่างโอเคนั่นมันจะค่อยๆเกิดแล้วก็ใช้ระยะเวลาด้วย แต่ในส่วนของงานวิจัยนะที่เขาทดลองมากับหนูเนี่ยแล้วทำให้เห็นว่าภายใน2อาทิตย์เนี่ยมวลกระดูกเนี่ยลดลงไป 25% ได้มากถึง 25% บางตัวอาจจะไม่ถึง 25% มันเป็นอะไรที่ต้อง concern นะคะมาเรื่องที่2นะคะจากงานวิจัยนี้ก็ปรากฏว่า ในระหว่างที่หนูติดโควิดนั้นนะคะมันมีเซลล์ตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างผิดปกติค่ะเซลล์ตัวนี้มีชื่อว่าเซลล์ทำลายกระดูกโอเคไอ้เจ้าเซลล์ทำลายกระดูกเนี่ยมันมีอยู่แล้วในร่างกายของเรา เรามีเซลล์สร้างกระดูกเราก็เซลล์ทำลายกระดูกเพียงแต่ว่าในช่วงที่เขาทดลองกับหนูทดลองนั้นเนี่ยมันมีปริมาณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะอย่างผิดปกติก็คือเพิ่มได้ถึง 63% ซึ่งถ้าปริมาณเซลล์ทำลายกระดูกเนี่ยมากขึ้นมันก็จะทำให้กระดูกเนี่ยลดความแข็งแรงลงนั่นเองค่ะคราวนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับหนูทดลองไม่ว่าจะมวลกระดูกลดลง 25% หรือว่าเซลล์ทำลายกระดูกเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 63% มันจะเกิดขึ้นในอัตราเดียวกันกับมนุษย์เราหรือเปล่านี่ก็ตอบไม่ได้ยังไม่สามารถที่จะ สรุปผลได้สมมุติว่าเราเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับหนูทดลองเราติดโควิดแล้วมวลกระดูกเราลดลงฮวบฮาบหลังจากที่เราหายจากโควิดแล้วเนี่ยเฮ้ยร่างกายเราจะอัตโนมัติฟื้นตัวแบบมาชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปโดยอัตโนมัติด้วยตัวของมันเองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาแล้วก็รวบรวมข้อมูลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพยายามอย่าให้ติดโควิดนะคะเพราะถึงแม้ว่าการติดโควิดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะอาการไม่ได้มีมากเป็นแป๊บเดียวกินยาก็หายแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าผลลัพธ์ในระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกระดูกเราจะเป็นยังไงนั้นพยายามที่จะเลี่ยงโอกาสนี้ก็ให้มากที่สุดเอาละค่ะสำหรับน้องๆที่ติดโควิดไปแล้วก็อาจจะแบบเริ่มเป็นกังวลแล้วโหพี่โหน่งพูดอย่างนี้ทำไงดีล่ะเดี๋ยวฉันจะหมดโอกาสสูงหรือเปล่าพี่โหน่งไม่ได้มองอย่างนั้นนะว่าน้องหมดโอกาสสูงถ้าเราไม่คุยกันในเรื่องนี้เราไม่ได้มานำเรื่องผลวิจัยนี้มาคุยให้น้องฟังเนี่ยน้องก็อาจจะแบบ ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรใช่ไหมแล้วก็โอเคเราเคยดูแลร่างกายยังไงเราก็จะทำไปแบบนั้นเพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าเรามีความผิดปกติอะไรแต่เมื่อพี่โหน่งนำเอาผลวิจัยมาคุยกันพี่โหน่งอยากให้น้องมองแล้วก็โฟกัสในจุดที่ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมนะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเราพร้อมที่สุดดังนั้นถ้าน้องติดโควิดไปแล้วเนี่ยไม่เป็นไรค่ะยังไงยังไงแล้วเนี่ยโอกาสที่น้องจะเรียกว่ากระดูกเราจะแย่ลงเหมือนอย่างคนสูงวัยเหมือนอย่างหนูทดลองพี่โหน่งมองดูว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นมันอาจจะแบบแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองถ้าติดโควิดไปแล้วหรือกำลังรักษาตัวอยู่เนี่ยน้องก็พยายามที่จะโดบหน่อยอาหารที่ เรียกว่าสำคัญต่อการเจริญเติบโตของกระดูกเนี่ยซึ่งพี่โหน่งก็พูดไว้หลายคลิปนะคะน้องลองไปเช็คดูสารอาหารที่ดีๆมันก็จะช่วยทำให้การเจริญเติบโตกระบวนการสร้างใหม่เพื่อทดแทนสิ่งที่สูญหายไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่ากังวลเกินไปค่ะนะคะน้องไม่ถึงขนาดอยู่สูงเพียงแต่ว่าเราแค่รู้ไว้ก่อนแล้วเราก็จะได้เรียกว่าดูแลดีขึ้นนั่นเองค่ะมาเรื่องสุดท้ายก่อนจากนะพี่โหน่งอยากจะย้ำเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าโควิดเนี่ยอยู่กับเรามาน่าจะเท่าไหร่อ่ะ2 ปีจะเข้าปีที่3แล้วนะหลายคนก็จะเป็นกังวลไงว่าเอ้ยเราโอกาสสูงของเราเนี่ยมันลดลงเพราะว่าเราไม่ได้ทำอันนั้นเรา กลัวอันนี้มันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกว่าเหมือนความสูงของเราเนี่ยลดโอกาสลงนะซึ่งพี่โหน่งมองดูว่าไม่ใช่นะคือร่างกายของเราเนี่ยร่างกายของน้องที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยถ้าน้องไม่ทำอะไรบางอย่างแล้วมันจะหมดโอกาสไปเลยไม่ใช่คือปัจจัยที่จะส่งผลให้กับความสูงของน้องเนี่ยมันมีตั้งหลายปัจจัยนะอาหารการออกกำลังกายฮอร์โมนนะการพักผ่อนให้เพียงพอมันหลายเรื่องอะ่ะเพราะฉะนั้นถ้า โควิดมาประชิดรอบตัวแล้วน้องไม่สามารถไปฟิตเนสได้อย่างที่เคยเป็นมันไม่ได้หมายความว่าน้องจะหยุดสูงโอเคน้องก็สามารถที่จะเลือกกิจกรรมที่มันเหมาะสมเพียงแต่ว่าเฮ้ยเรามีวินัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่โหน่งไล่มาหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออายุของน้องอยู่ช่วงไหนถ้าน้องอยู่ในช่วงที่แบบวัยรุ่นตอนต้นนะคะน้องกำลังอายุ11 12นะสำหรับวัยเด็กวัยผู้หญิงนะหรือ13 14ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนช่วงพีคๆเหล่านี้ร่างกายของน้องก็จะแบบไปพึบพับเลยแต่ถ้าณตอนนี้ที่น้องกำลังฟังคลิปพี่โหน่งอยู่น้องอยู่ในช่วงอายุ17 18อย่างเงี้ยแล้วน้องคาดหวังว่าน้องจะต้องสูงขึ้นเดือนละเท่านั้นเท่านี้น้องเห็นโฆษณาอาหารเสริมนั้นนะดูคลิปคนนั้นคนนี้เขาสูงแบบนั้นแบบนี้น้องก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นได้สิพี่โหน่งก็อยากให้น้องมองบนความเป็นจริงนะว่าร่างกายของน้องเนี่ยจะสูงได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับช่วงอายุของน้องด้วยนะคะเพราะนั้นถ้าน้องอายุ17 18แล้วความสูงของน้องก็ยังไม่หยุดหายไปเพียงแต่มันจะช้าหน่อยนะคะมันจะไม่เหมือน เด็ก14 15อย่าไปกดดันว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้นะคะแต่ขอให้โฟกัสที่สิ่งที่เราทำในแต่ละวันบวกกับข้อมูลนะความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องราวของความสูงก็จะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าดูแลร่างกายของเราเพิ่มโอกาสที่ร่างกายเราจะสูงได้เต็มที่ให้มากที่สุดละค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆนะที่ติดตามรับฟังพี่โหน่งจนจบเลยใครมีคำถามเพิ่มเติมเขียนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะพี่โหน่งก็จะรีบมาตอบกลับค่ะแต่ถ้าคำถามไหนที่พี่โหน่งมองดูว่าเอ้ยมันต้องอธิบายเพิ่มเติมยาวนิดนึงพี่โหน่งก็จะหยิบคำถามนั้นมาเป็นหัวข้อทำคลิป เนี่ยคุยกันยาวๆนะอธิบายกันยาวๆจะได้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะทุกๆคนด้วยค่ะก็ขอบคุณมากนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ